ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ช็อตต่อช็อตอิงและสุริยะโดนแล้วถึงมือปปช.สอบมิบังควรเจ้าตัวโผล่วัฒนธรรมโอดแย่หยุดหน้าที่นายกขณะที่ปลัดยกเทียบจอมพลป.จากที่มีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ท่ามกลางข้อทักท้วงว่าเป็นการกระทำที่มิบังควรหรือไม่เพราะนางสาวแพทองธารยังมีคดีเรื่องจริยธรรมอยู่ในศาลซึ่งอาจมีคนร้องเรียนขณะที่เจ้าตัวก็ไม่ฟังเสียงเตือนโดยมีการเข้าทำงานที่กระทรวงวัฒนธรรมด้วยล่าสุดข่าววันนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้มีการยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนสอบสวนนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกรัฐมนตรีและนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกรณีการนำบุคคลซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เข้าถวายสัตย์อันมิบังควรเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นางสาวแพทองธารควรที่จะชะลอไม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งถือเป็นพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีต่อประมุขของชาติควรรอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่เป็นไปตามคำร้องแล้วจึงเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณภายหลังก็จะถูกต้องเหมาะสมแสดงจิตสำนึกของผู้นำและเป็นวัฒนธรรมที่ดีของกระทรวงวัฒนธรรมไทยแต่ทว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นกลับนำนางสาวแพทองธารและคณะรัฐมนตรีคนอื่นๆเข้าเฝ้าถวายสัตย์เมื่อเที่ยงวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาจึงเป็นการกระทำที่มิบังควรอันอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงและยังไม่แยแสต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมยังกลับมาปฏิบัติหน้าที่โดยเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในวาระพิเศษเมื่อบ่ายวันเดียวกันและเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกระทรวงวัฒนธรรมในเช้าอีกวันซึ่งก็ถือเป็นความผิดสำเร็จพฤติการของการกระทำของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งสองดังกล่าวเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องไต่สวนสอบสวนและส่งให้ศาลฎีกาวินิจฉัยลงโทษตามครรลองของกฎหมายองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงนำความมาร้องเรียนในวันนี้ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะนางสาวแพทองธารมีการเดินทางเข้ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นวันแรกหลังเข้ารับตำแหน่งโดยมีนายสุริยะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีวัฒนธรรม นายประสบเรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยสสพรรคเพื่อไทย แพทย์หญิงศรียาดา ปริมาพันธ์ สสบัญชีรายชื่อ นายเชิงชาย สาลีริน สสชัยภูมิ นายวัชรพล ขาวขำ สสอุดรธานี รอให้การต้อนรับ จากนั้นปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต้อนรับในนามกระทรวงวัฒนธรรม รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่นางสาวแพทองธารได้รับให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เรามีความรู้สึกว่านโยบายที่ท่านอยากจะผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือต่อยอดวัฒนธรรมส่งเสริมเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคมจะมีพลังในการขับเคลื่อนมากขึ้น ซึ่งเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว จอมพลป.พิบูลสงครามก่อตั้งกระทรวงวัฒนธรรม และควบตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วย ฉะนั้นประวัติศาสตร์ครั้งที่สองเกิดขึ้นแล้ว ด้านนางสาวแพทองธารกล่าวด้วยว่าที่ท่านปลัดกระทรวงพูดถูกต้อง ความจริงแล้วกระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของประเทศหลายนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรือวัฒนธรรมของเราที่บอกว่าไปที่ไหนก็สามารถขายให้ทั่วโลก ก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงเล็กๆ แต่วัฒนธรรมของเราเป็นวัฒนธรรมที่ทั่วโลกชอบ และเป็นสิ่งที่มีมูลค่าในตัวเอง ตอนนี้อาจจะแย่หน่อยที่ต้องหยุดทำหน้าที่นายก แต่ดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้ทำงานในส่วนของการเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม ถือเป็นรัฐมนตรีครั้งแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วย และความจริงแล้วอยากให้กระทรวงวัฒนธรรมเติบโตและยิ่งใหญ่เหมือนหลายประเทศ อย่างประเทศเกาหลีใต้ที่เขาใช้กระทรวงวัฒนธรรม เป็นกระทรวงหลักที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนเพิ่มขึ้น เป็นรายได้ใหม่ๆ ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองที่อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์ถือเป็นนโยบายที่เคยพูดต่อประชาชน อยากทำให้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนอาชีพใหม่ๆ และโอกาสใหม่ให้กับคนไทย